สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ กับวันจันทร์เนาะครับมื้อนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบหกเนาะครับ เดือนธันวาเนาะครับ ก็มาอัปเดตงานเพนียดเนาะครับ มีว่างอยู่สามหลังเนาะครับ หลังละหนึ่งพันสองร้อยรวมส่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อยรวมส่งครับผม เป็นเพนียดชานเดียวเนาะครับ หนาชานยาวอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับ ทุกหลังนะครับ หนาชานยาวอยู่สี่สิบห้าเซนนะครับกำลังพอดีพองามครับบ่ยาวบ่สั้นเนาะครับ อันนี้ก็เป็นทรง ไอออกมาดอกบัวเนาะ ดอกบัวเอ็นหลังเนาะครับ ตัวนี้ ดอกบัวเอ็นหลังฝาประตูเปิดข้างคือกันเบิดเนาะครับ เปิดข้างนะครับ เปิดข้างคือกัน นั่นก็เปิดข้างคือกันนะครับ ค้อนก็เป็นค้อนไม้แก่เอ้ยไม้แกงอิหยังนี่แหละครับ ไปขึ้นเอาอยู่โนนเมืองมา นี่นะครับ มีอยู่ตามนี้เลย ตัวนี้เป็นค้อนบ่ได้ใส่หลักกระเดื่องเนาะครับ เป็นไส้งามเนาะครับ ตัวนี้ สองตัวนั้นเป็นกระเดื่องเนาะครับ อาจารย์ท่านไหนสนใจนะครับ หาเพนียดชานเดียวเนาะครับ น้ำหนักกะบ่หนักเนาะครับ ใส่ใบไม้อิหยังไปแล้วอยู่ประมาณโล โลขีดสองขีดเนาะครับ ตัวเป่าก็อยู่ประมาณแปดขีดถึงเก้าขีดเนาะครับ เพนียด ตัวหนึ่งเป็นแบบสายปีนได้ อีกสองตัวเป็นสายสาวเนาะครับ มีหูห้อยระบบ โอเคเบิดเนาะครับ เดี๋ยวที่ให้เบิ่งนะครับ นะครับ ไวนะครับ คันฟาดแข็งนะครับ รูปทรงตัวนี้เป็นทรงเอนหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเอนหลัง กว้างใหญ่อ้วนเนาะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นทรงดอกบัว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทรงดอกบัวเอนหลังนะครับ เนียนใบไม้นะครับ ส่วนพวกลายแกะเนาะครับ นี่เป็นลายแกะข้าวหลามตัดธรรมดาครับ ข้าวหลามตัดลายเกลียวนะครับ มีเกลียว ตัวนี้ก็เป็นข้าวหลามตัดธรรมดานะครับ ได้อย่างเป็นลักกระเดื่องลักกึ่งเบิดเนาะครับ คันข่วงก็เป็นคันข่วงกึ่งเนาะครับ กึ่งเบิด กึ่งเบิดเนาะครับ ลาย มามีข้าวหลามตัดคือกันครับ รูปแบบที่อยู่ประมาณนี้ครับ หลังละ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับ อาจารย์ท่านใด สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ